ครับตอนนี้จะมารีวิว ตัว จอ iTouch Premium นะครับ วันนี้เราติดตั้งในรถ Hyundai H1 นะครับ ตอนนี้ก็จะมีระบบนำทาง Google Map นะครับ ก็สามารถใช้งานได้ นะครับ สั่งงานด้วยเสียงก็ยังได้นะครับ ต่อมา ก็แอป Radio ก็ฟังเพลงทางวิทยุได้ปกตินะครับ สามารถ เบาเสียงในจอได้นะครับ ต่อมาก็สามารถเล่น ดี วี ดี แผ่น ดี วี ดี ได้ ต่อมาจะเป็น ยู เอส บี ก็โหลดเพลงเข้า ภายในแฟลชของหน่วยความจำเครื่อง สิบหกจิกได้เลยนะครับ
ที่พอสมทุกอย่างคู่ควรกันในทุกๆด้าน แต่ทำไมเขา
ต่อมาก็เป็นแอป วิดีโอนะครับ อ่าเลยอ่าวิว
มีไม่ใครสักคนที่เป็นเหมือนเรา
ไฟล์วิดีโอ เราก็โหลดใส่ ยู เอส บีได้เลยนะฮะ
ที่ต้องเหงา คนเดียวไม่ต้องคิด
สามารถใช้งานได้ นะครับ
ยังเหมือนเก่า มีไม่
ต่อมาก็สามารถที่จะต่อ ไลน์ทีวีดิจิตอลได้นะครับ เพิ่มเติมได้ มีกล้องบันทึกภาพ ในชุดให้เข้าไปนะครับ ก็อันนี้เราแถมให้ลูกค้าไปนะครับ สามารถอัดลง ยู เอส บี ที่เสียบเข้าที่เครื่องได้ รุ่นนี้จะมี ยู เอส บี ทั้งหมด สี่ พอร์ตนะครับ มี S Micro เอส ดี card อีก สอง พอร์ต ลูกค้าสามารถเสียบเข้าไปพอร์ตไหนก็ได้ แล้วก็เลือกบันทึกภาพ จากตัวกล้องเนี่ยให้ลงเข้าไปที่ ยู เอส บี หรือ เอส ดี card ได้เลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นพวกแอป YouTube วี แอล ซี Facebook จุกก็สามารถเล่นได้ปกตินะครับ จอตัวนี้ก็ ยังคันนี้เนี่ยได้ได้ต่อเข้ากับกล้องหลัง นะครับ ก็สามารถ ใช้ ร่วมกับกล้องหลังได้เลยนะครับ ก็ ระบบปฏิบัติการเป็น Android นะครับ สามารถเล่น Mirror Link ได้ นะครับ อันนี้เราใช้ผ่าน ตัว iPhone นะครับ ระหว่าง Android ก็ได้ นะครับ ต่อมาก็จะมีพวกแอปทั่วไปนะครับ เราสามารถโหลดผ่าน Play Store ได้เลย มี แอป Torque นะครับสามารถ ต่อเชื่อมต่อกับรถแล้วก็ เล่นดูสภาพความการทำงานของเครื่องยนต์ได้นะครับ ตัวนี้ มีประโยชน์มากนะครับ แล้วคันนี้ก็จะได้ต่อ กล้องอจอเพดานเข้ามาเพิ่มด้วยนะครับ แล้วก็ลูกค้าติดกล้องบันทึกภาพที่เป็นกระจก หน้ารถไว้ตัวหนึ่งด้วยนะครับ ตัวนี้ลูกค้าก็ได้ติดตัวกล้องหน้ารถเพิ่มเข้ามานะครับ ตัวนี้เราสามารถที่จะเข้าเกียร์ถอยหลังก็ยังจะให้ต่อเข้ามาที่ กล้องหลังของในกล้องบันทึกภาพเนี่ยก็ยังสามารถบันทึกจอหลังจอหน้าได้ด้วยนะครับ ก็ สามารถใช้งานได้นะครับ ถ้าเกิดไม่ต้องการให้จอภาพขึ้นก็ ปิดได้เปิดได้นะครับ ครับ